วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง ในการออกรับนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะเข้ารับไฟพระฤกษ์พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการนี้นายธีรุต ศุภวิบูลย์ผล ผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้เข้ารับโคมไฟพระฤกษ์พระราชทาน เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันดังกล่าว